กะเพราหมูกรอบยั่วๆ แล้วก็หอมๆ สีสันน่ารับประทาน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่วันนี้เรามีใส่พริกหยวกด้วยนะคะ อันนี้เราจะมาอุ่นหมูกรอบก่อนค่ะ เพราะว่าหมูกรอบของเราได้แช่ตู้เย็นไว้ เราก็เลยต้องเอามาอุ่นก่อน เพื่อที่จะให้เขา กรอบๆนิดนึงค่ะเนี่ยค่ะก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ อ่าแล้วเราก็จะ ทอดเขาสักพักหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้หนังของเขากรอบ แล้วก็เนื้อของเขาก็จะยัง นิ่มๆอยู่ไม่แข็งค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปแช่ตู้เย็นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแข็งค่ะ เพราะว่าเขามีน้ำมันใช่ไหมคะเขาแข็งพอเราเอามาทอดแบบนี้ ให้เขากรอบๆนิดนึง นี่ใกล้ๆจะได้ที่แล้วนะคะ น้ำมันก็ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะเอาไปเทน้ำมันออกค่ะ เราจะเทน้ำมันออกจนเกือบหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำพริกที่เราตำไว้เมื่อกี้เนี่ยพริกที่เราตำนี่ก็จะมีกระเทียมกับพริกอ่าพริกแห้งนะคะ มันเป็นพริกแห้งมันก็เลยจะสีแดงนิดนึง แต่ความเผ็ดนั้นจะน้อยกว่าเวลาที่เราตำพริกสดค่ะไอ้พริกแห้งเนี่ยค่ะ แต่มันจะทำให้กะเพราของเราสีสวย หลังจากนั้นเราก็จะเอาพริกหยวกลงไปเลยค่ะ อันนี้พริกหยวกสองสองลูกนะคะ ใส่เข้าไปแล้วเราชอบกิน แต่ถ้าใครที่แบบว่ากินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง แนะนำว่าถ้าใส่พริกหยวกเนี่ยลดปริมาณพริกลงเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าพริกหยวกก็จะ เผ็ดอยู่แล้ว ซึ่งถ้ามารวมกับพริกที่เราไปตำกับกระเทียมเนี่ย มันจะมาเพิ่มความเผ็ด แต่ถ้าคนที่กินเผ็ดได้จัดไปเลยค่ะแบบนี้ เท่านี้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อย เราได้เติมน้ำเปล่าไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ผงนัวไป อันนี้เป็น น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยช้อนเกาหลีพูนๆเลย จากนั้นก็กระเฉาะน้ำปลาอีกสักเล็กน้อย ประมาณนี้รสชาติคือโอเคเลยค่ะ ไม่ต้องเติมอะไรอีกแล้ว เราก็จะผัดจนกระทั่ง เราสังเกตว่าพริกหยวกสุกค่ะ เราถึงจะ ใช้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะโรยใบกะเพราลงไปค่ะ ใครไม่ชอบใบกะเพราก็น้อยๆหน่อยก็ได้นะคะ แต่เราเป็นคนชอบใบกะเพรา คือถ้าเกิดเป็นกะเพราก็คือกะเพราจริงๆเลย เสร็จเรียบร้อยเราได้เตรียมข้าวไว้แล้วข้าวชามชามนึง แล้วก็ราดไปเลยค่ะ ทำเป็นกับข้าวจานเดียวค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันค่ะ หอม สีสวย น่าทานมากๆเลยค่ะ หมูกรอบพริกหยวก กะเพราหมูกรอบพริกหยวก